ด้านนี้ อืมด้านนี้ อีกด้านนี้ ด้านนี้
เอาลูกนี่หัวจิปาก
ด้านนี้ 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 ด้านนี้
เจ็บแดงเออ
ด้านนี้ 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 เอาด้านเดิมด้านนี้ อืมด้านนี้ ด้านนี้ อืมยุบยุบนะด้านนี้
เองที่ว่ามันเป็นน้ำมันน่ะหมูสามชั้นมัน มันทอด
เพราะว่าเห็นมันหลายแห่ง
มันทอดแป้งพอมันทอดแป้งแป้งมันก็ออก แม่ก็เลยสมทิ้งแป้งน่ะ ที่ว่ามันติดมัน
อืมด้านนี้
อ๋อ
เออ มันก็เป็นน้ำมันแม่ก็เลยสมทิ้ง
เอาขี่หลังขี่หลัง หอมอีกแล้วหอมอีก
ยางมีบ่
ยางน้ำยาง
ด้านนี้ด้านนี้
น้ำยางมัดผมแล้วล่ะ
ด้านนี้เร็วด้านนี้ อืมเอาจุ๊บด้านนี้ด้านนี้ด้านนี้
ไหนมาตัว เงินแม่เหลือเท่าไหร่มาดูสิเข้าบัญชี
อืมอืม
เงินในบัญชีก็เลยเกี่ยง
ด้านนี้ อืมอืมอืมโอ้ยโอ้ยโอ้ยด้านนี้ด้านนี้ อืมเดี๋ยว.